เป็น สถานที่
อาจารย์สวัสดีครับ
ลอยเกวียน
ลอยเกวียนโบราณ
เกวียนลอยเกวียน
चांद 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 महाराजा चांद चांद।
नमस्ते गुरुजी। अब रियो कुछ।
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นรอยเกวียน คือในสมัยก่อนอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ย เดินทางมา 800 กว่ากิโล ทีนี้เมืองนี้เป็นเมืองของเศรษฐี ก็มีเพื่อนอยู่ อนาถบิณฑิกเศรษฐีมีเพื่อนอยู่ เสร็จแล้วมีวันหนึ่งเพื่อนไม่มาต้อนรับ ก็เลยโกรธให้เพื่อน เสร็จแล้วก็พากันไปก็เพื่อนก็บอกว่าที่ไม่มาต้อนรับเพราะว่า เตรียมทำอาหารถวายพระพุทธเจ้า ทำอาหารพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็จึงได้ ไปเอาอาหารไปถวายแล้วก็ฟังธรรม สำเร็จโสดาบันที่เมืองนี้ พอสำเร็จโสดาบันแล้วก็จึงได้ นิมนต์พระพุทธเจ้าไป แคว้นโกศล พระพุทธเจ้าไปก็ หาสถานที่ให้สร้างวัด มีแต่สวนเจ้าเชษ เจ้าเชษก็บอกว่าถ้าอยากได้เอาเงินมาปู ให้เต็ม อนาถบิณฑิกเศรษฐีปูเงินเนี่ย18 โกฏสร้างอีก18 โกฏ สร้างอีก ฉลองอีก18 โกฏครับ500 กว่าล้าน เสร็จแล้ว เจ้าเชษบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีส่วนร่วม ทั้งที่จะเป็นชื่อวัด อนาถบิณฑิกเศรษฐีแต่เป็นชื่อของเจ้าเชษ <laughs> เอาเปรียบกันไหมล่ะ <laughs> ครับก็เลยเป็นชื่อของ เชตะเชตะคือเจ้าเชษนะครับวันก็คือสวนของเจ้าเชษ พระพุทธเจ้าอยู่นั้น19 ปี แล้วก็ อีกห่างไปกิโลหนึ่งก็ นางวิสาขา ไปสวมไอ้เครื่องระดาปราสาทสวมไปสวมมาลืม เพราะว่าคนสวมมงกุฎสวมเนี่ยสวมหมวกสวมรองเท้าใส่รองเท้าพระเจ้าไม่แสดงธรรม ก็ถอดไปถอดมาลืม พอลืมแล้วก็ให้คนใช้ไปเอาพระอานนท์ก็จับเอาไปไว้ ก็บอกว่าพระจับแล้วก็ไม่ใช้ก็เลยประกาศขาย แต่ว่าไม่มีใครซื้อมันแพง มันในโลกนี้มี3คนที่ได้เครื่องระดาปราสาทก็คือนางวิสาขานางมริกาและธิดาเมืองภาสี ครับ ราคาก็เท่าไหร่17 โกดนะ คือ170 ล้านน่ะมันไม่ใช่ธรรมดา นางก็เลยไม่มีคนซื้อนางก็เลยซื้อเอาเงินตัวเองมาซื้อ สร้างวัดบุพาราม โดยมีพระโมคคัลลานะเป็นสถาปนิก สร้างอยู่3 เดือน แล้วก็สร้างโลหะปราสาทครับในโลกนี้มี3หลัง 1ที่วัดบุพาราม2ที่วัดเมืองอนาถปุระศรีลังกา3วัดราชดากรุงเทพนะทุกวันนี้สวยงามมากครับที่วัดราชดานะ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่นั้นนะ เพราะนั้นเนี่ย นาถามิกเศรษฐีก็มาค้าขาย แล้วก็ มีนางคนหนึ่งนางอุตราเนี่ยเป็นลูกของอนาถามิกเศรษฐี มาแต่งงานกับเศรษฐีเมืองเนี้ยฮะ สุดท้ายก็นางไม่ได้ทำบุญเพราะอยู่นั้นทำ โรงทานไอ้ใครโรงครัวโรงทานเนี่ย พระสงฆ์มารับวันละ 1,000 2,000 รูป พอมาอยู่นี่นางไม่ได้ทำบุญ นางก็ ส่งไลน์ไปบอกพ่อว่าไม่ได้ทำบุญทำกุศล พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไร โอนเงินมาหาทาง Indian State Bank มา <laughs> จ้างนางสิริมา นางสิริมาก็คือน้องของหมอชีวกครับ หมอชีวกคือจะต้องเสียเงินวันละ 1,000 นะครับแต่นางก็ยอมต้อง3 เดือนนะครับ ให้มาอยู่กับสามีนางก็ทำบุญทำอะไรไป จนนางสิริมานี่นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้าน วันหนึ่งก็จะเอาน้ำมันไปราด นาง อุตรา นางก็ตั้งอธิษฐานว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนาไม่มีอะไร ก็ขอให้น้ำมันเนี่ยอย่าเป็นน้ำมันให้เป็นน้ำเย็น ด้วยบุญบารมีก็ทำให้ เป็นน้ำเย็นไปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ลูกน้องก็ เอาเท้ามาเหยียบอยู่ใต้เท้าเขาจึงได้รู้ว่าโอ้กูไม่ใช่เจ้าของ แล้วก็เลยขอเข้ามา แต่ว่าก็บอกว่าต้องไปขอเข้ามาพระพุทธเจ้า ตอนนี้ก็เกิดความเลื่อมใสทำบุญถวายพระวันละ8 รูป แต่นี่มีพระองค์หนึ่งเนี่ยอยากจะมาเห็นนางสิริมาเพราะว่า จะต้องจ่ายเงินวันละ 1,000 ถึงจะเอานางไปร่วมหลับนอนได้ สุดท้ายก็ พระก็มา วันนั้นนางป่วย ขนาดป่วยยังสวยขนาดนี้ครับถ้าไม่ป่วยจะขนาดไหน สุดท้ายนาง ตายพอนางตายพระเจ้าบอกว่าอย่าเอา ไปเผาให้เอามาไว้รักษาไว้ ที่อาตมาชี้ให้ดูนะครับ อย่าให้อีกงอีกากิน เสร็จแล้วก็ได้ จน7 วันน่ะน้ำหนองน้ำอะไรมันออกทั้งทวารทีนี้พระเจ้าก็ประกาศบอกว่าให้เราทั้งหลายเนี่ยจะไปดู ไอ้ นางสิริมา พระเจ้าก็บอกพระราชาบอกอะไรสุดท้ายไปดูก็ <coughs> บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาใครอยากจะร่วมหลับนอนก็ให้นำไอ้ เงินเนี่ยมาจ่ายวันใครจะเอาบ้างวันเนี้ย ก็ <laughs> ไม่มีใครเอาจนให้ฟรีก็ไม่มีใครเอาจนสุดท้ายพุทธเจ้าก็แสดงอสุภะ ว่ามนุษย์เนี่ยประกอบด้วย กระดูก300ท่อน รัดลึงด้วยเส้นเอ็นแล้วก็ปิดด้วยมูดคูด ทำให้พระสงฆ์พระองค์นั้นสำเร็จอรหันต์นะนั้นบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าก็ไม่ ได้สอนโดยตรงแต่ว่าสอนแบบให้มีปฏินะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เห็น ในสถานที่ต่างๆนะ นี่ก็เป็นที่ลอยเกวียน